อาจจะมีเรื่องของปัญหาบางอย่างนะครับที่นายใหญ่อย่างคุณเนวินชิดชอบนะครับมองเห็นนะครับแล้วก็อยากจะอุดรูรั่วอันนั้นในแดนกลางของปราสาทสายฟ้านั่นก็ทำให้เกิดการ I'm back ฮะ กลับมาอยู่กับปราสาทสายฟ้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยโกลันเนี่ยก็เข้ามาช่วยเติมเต็มนะครับในสิ่งที่อาจจะขาดไปคือเพิ่มนะครับ option นะครับให้ออสมาลอสเนี่ยในการจัดตัวผู้เล่นนะฮะให้กับทางด้านของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมจะไปพูดถึงเรื่องราวการกลับมาครับ I'm back ของโกรัน เคาซิซครับนี่คือนักเตะที่เป็นกองกลาง box to box นะครับเคยสร้างปรากฏการณ์นะครับกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับใน สอง ฤดูกาลที่เขาย้ายมาอยู่นะครับโดยฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เนี่ยมาปุ๊บก็คว้า triple แชมป์ได้เลยนะครับหลังจากนั้นใน สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็สามารถคว้านะครับศึกฟุตบอลไทยลีกได้อีกหนึ่งสมัยนะครับก่อนมีการอำลาปราสาทสายฟ้าไปครับแล้วก็ทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็มีการเปลี่ยนถ่ายนักเตะใหม่ๆนะครับเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะบราซิลแต่ว่าท้ายที่สุดครับหลังจากที่มีการออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้นะครับในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับแล้วก็ศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับรวมไปถึงโชปี้คัพนะฮะอาจจะมีเรื่องของปัญหาบางอย่างนะครับที่นายใหญ่อย่างคุณเนวินชิดชอบนะครับมองเห็นนะครับแล้วก็อยากจะอุดรูรั่วอันนั้นนะฮะในแดนกลางของปราสาทสายฟ้านั่นก็ทำให้เกิดการ I'm back ฮะแน่นอนครับการกลับมาครั้งนี้ครั้งหนึ่งก็ทำให้แผงกลางนะฮะของทางด้านปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยน่าจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องราวของโกรัน เคาซิซนะครับในวัย สามสิบสอง ปีให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก็อยากให้ทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับตอนนี้ณเวลานี้เนี่ยก็เกือบเกือบ ห้าหมื่น Subscribe แล้วนะครับอีกไม่ถึงพัน sub เท่านั้นนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ผ่านเข้ามาแวะเวียนเข้ามาฟังนะครับแวะเวียนเข้ามากด Subscribe กันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับทีมงานจอนนะฮะอ่ะโกรัน เคาซิซครับตอนนี้อายุ สามสิบสอง ปีนะครับเขาเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคมเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับที่ประเทศยูโกสลาเวียซึ่งถือว่าเป็นประเทศที่ตอนนี้เนี่ยล่มสลายไปแล้วนะครับถ้านับจากพื้นที่นะฮะในปัจจุบันนะครับพื้นที่ที่โกรัน เคาซิซเนี่ยเกิดก็คือตอนนี้เนี่ยคือเซอร์เบียนะครับเป็นประเทศเซอร์เบียนั่นเองนะฮะเมื่อ สามสิบสอง ปีที่แล้วนะครับเขาก็เกิดขึ้นมาที่ยูโกสลาเวียนะครับแล้วก็เริ่มเล่นฟุตบอลนะครับตั้งแต่วัยเด็กเลยอายุประมาณแค่ เจ็ดแปด ขวบเนี่ยเขาก็เริ่มเล่นฟุตบอลแล้วครับแล้วก็ไปอยู่ในทีมเยาวชนนะครับของทีมดังใน ยูโกสลาเวีย หรือว่าในเซอร์เบียในปัจจุบันนั่นก็คือเลสตาเบลเกรดครับในปี สองพันเก้า เนี่ยก็ถูกดันขึ้นมานะครับสู่ทีมชุดใหญ่ของทีมเลสตาเบลเกรดในอายุประมาณสัก สิบเจ็ด ปี แต่ว่าไม่ได้โอกาสลงสนามเลยนะครับแล้วก็ยืมตัวไปอยู่ทีมเล็กๆนะครับที่ชื่อว่าโซพอตแล้วก็ได้ลงสนามนะครับในรูปแบบการยืมตัวในทีมเล็กๆที่อยู่ในลีกล่างนะครับจำนวนประมาณสัก สี่สิบ กว่าเกม หลังจากนั้นก็ต้องออกจากทีมนะครับในปี สองพันสิบสอง เพราะว่าแทบไม่ได้โอกาสลงสนามเลยตอนนั้นก็อายุ ยี่สิบ ปีนะครับไปอยู่กับทีมที่ชื่อว่าทีมแรดนะครับซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ drop ลงมาจากเลสตาเบลเกตนะครับแรดตอนนั้นนะครับเขาก็อยู่ในลีกที่เป็นลีกรองนะครับแล้วก็ลงสนามไปทั้งหมดประมาณสัก สามสิบ เกมนะครับในฤดูกาล สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง แล้วก็ สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม นะครับแล้วก็ก่อนจะย้ายไปอยู่กับลีกตุรกีนะครับลีกตุรกีเนี่ยก็คือเอสคริเซเฮอร์สปอร์นะครับแล้วก็ลงสนามในลีกตุรกีค่อนข้างเยอะเลยนะครับตั้งแต่ สองพันสิบสาม จนถึง สองพันสิบหก นะครับไปราวๆประมาณสัก หกสิบ กว่าเกม หลังจากที่โชว์ผลงานได้ดีนะครับในลีกตุรกีนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในลีกที่แข็งแกร่งในยุโรปตะวันออกนะครับก็ได้ย้ายมาอยู่ลีกใหญ่ของโลกครับในลาลิก้าสเปนอยู่กับโอซาซูน่านะครับและลงสนามในลาลิก้าไปถึง ยี่สิบหก เกมนะครับยิงไปได้ หนึ่ง ประตูเคยยิงในลาลิก้าสเปนด้วยนะฮะหลังจากนั้นครับก็ย้ายมาอยู่ที่ลีกรัสเซียนะครับกับอาร์เซนอลทูล่านะครับในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด แล้วก็ สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า หลังจากอยู่ที่อาร์เซนอลทูล่านะครับสองฤดูกาลในลีกรัสเซียเนี่ยเขาก็ได้ย้ายกลับมาเล่นในลีกเซอร์เบียบ้านเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเลสตาเบลเกตตอนแรกสุดนะฮะถ้าย้อนกลับไปตอนอายุประมาณสัก สิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยเขาไม่ได้รับโอกาสนะครับแต่ว่าพอปี สองพันสิบแปด นะครับหลังจากที่ย้ายไปเล่นในลีกตุรกี ย้ายไปเล่นในลาลิก้าสเปนนะฮะแล้วไปอยู่กับอาร์เซนอลทูล่าในรัสเซียพรีเมียร์ลีกเนี่ยเลสตาเบลเกตก็ดึงตัวเขากลับมาฮะกลับมาอยู่ที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนั้นเนี่ยได้เล่นในลีกเซอร์เบียลีกสูงสุดนะครับไป ยี่สิบเอ็ด เกมในฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า นะครับแล้วก็คว้าแชมป์ลีกเซอร์เบียด้วยนะครับในฤดูกาลนั้นนะครับเขาได้เล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะครับโดยเลสตาเบลเกตในฤดูกาลนั้นเนี่ยผ่านนะครับเข้ามาตั้งแต่รอบคัดเลือกรอบแรกนะครับโดยสามารถเอาชนะสปาร์ตักนะครับเป็นทีมจากลัตเวียนะครับทั้งเหย้าและเยือนเนี่ยก็ชนะรวมไป สอง ประตูต่อศูนย์นะครับหลังจากนั้นก็ผ่านเข้าสู่รอบคัดเลือกรอบที่สองนะครับก็ไปเอาชนะทีมจากลิทัวเนียนะครับได้ ห้าศูนย์ นะครับซูดูว่าแล้วก็มารอบคัดเลือกรอบที่สามนะครับเลสตาเบลเกตเนี่ยก็สามารถเอาชนะทีมจากสโลวาเกียนะครับสปาร์ตักเตอร์นาวานะครับสามประตูต่อสองแล้วก็รอบเพย์ออฟนะครับสามารถเอาชนะเลสบูซาบวกนะครับจากออสเตรียเป็นกฎ away goal นะครับเสมอ ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ไปเสมอ สองสอง นะครับในการไปเยือนแล้วรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยโอ้โหจับมาเจอกับทีมระดับชั้นนำของยุโรปหมดเลยนะฮะอยู่ใน Group of Death ครับปารีสแซงต์แชร์กแมงลิเวอร์พูลฮะแล้วก็นาโปลีนะครับซึ่งฤดูกาลนั้นเนี่ย สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะครับเป็นแชมป์สมัยที่หกนะครับเข้าชิงกับท็อตแนมฮอสเปอร์นั่นเองโดยในฤดูกาลนั้นนะครับในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยทางด้านของโกรัน เคาซิสก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นตัวหลักตัวจริงนะครับให้กับเลสตาเบลเกตนะครับโดยผลงานของเลสตาเบลเกตเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สี่นะครับยิงได้ห้าเสียไปสิบเจ็ดนะครับลบสิบสองประตูแต่ว่ามีนัดหนึ่งฮะนัดหนึ่งที่ถือว่าสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นก็คือการเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อศูนย์ครับซึ่งลิเวอร์พูลเป็นแชมป์นะในฤดูกาลนั้นแล้วก็เปิดบ้านเสมอกันนาโปลีศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับนี่คือสี่แต้มนะครับที่พวกเขาทำได้นะครับซึ่งมาจากเกมในบ้านทั้งหมดโกรัน เคาซิสก็ได้เล่นนะครับในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับในฤดูกาลนั้นทั้งหมดห้าเกมนะครับแล้วก็ได้เจอปะทะกับนักเตะระดับโลกนะครับปารีสแซงต์แชร์กแมงเนี่ยก็มีเนย์ม่าร์เอ็มบัปเป้คาวานี่ดิมาเรียนะครับเตียโกซินวานะครับลิเวอร์พูลก็ไวนัลดุมฟานไดซาร่านะครับมีเฟมิโนอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายเขาก็ได้เป็นแชมป์ ยู ซี แอล ในฤดูกาลนั้นด้วยแล้วก็เจอกับนาโปลีด้วยหลังจากคว้าแชมป์ลีกสูงสุดกับเลสตาเบลเกตนะครับแล้วก็ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ นะครับก็ย้ายกลับไปเล่นในลีกรัสเซียอีกครั้งหนึ่งกับสโมสรเก่าเนี่ยแหละฮะอาร์เซนอลทูล่านะครับแล้วก็เป็นตัวหลักตัวจริงให้กับอาร์เซนอลทูล่าเนี่ยสามฤดูกาลติดต่อกันนะครับลงสนามรวมๆในรอบที่สองกับอาร์เซนอลทูล่าเนี่ยเกินหกสิบเกมในศึกฟุตบอลรัสเซียพรีเมียร์ลีกนะครับซึ่งเป็นลีกสูงสุดของรัสเซียก็ถือว่าเป็นลีกแข็งแกร่งลีกหนึ่งในโลกนี้เลยนะฮะหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง นะครับ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เขาก็ได้ย้ายมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วก็มาคว้าทริปเปิลแชมป์ สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็คว้าได้ทั้งศึกฟุตบอลไทยลีกครับช้าง เอฟ เอ ครับแล้วก็รีโวลีกครับนะครับแล้วก็หลังจากนั้นอีกหนึ่งฤดูกาลก็ได้แชมป์ไทยลีกเบิ้ลอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ โดยที่เจ้าตัวเนี่ยตอนที่อยู่กับบุรีรัมย์นะครับในรอบแรกเนี่ยลงสนามไปทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ เกมครับยิงไป สามสิบ ประตูนี่คือกองกลางนะสถิติกองกลางนะแล้วก็เจ็ดแอสซิสต์นะครับก็ได้แชมป์ลีกสองสมัยนะครับ เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยรีโวคัพหนึ่งสมัยแล้วก็หลังจากนั้นก็บุรีรัมย์ก็มีการเปลี่ยนถ่ายนะครับสายนักเตะนะครับเพราะว่าโกลันตอนนั้นก็อายุประมาณสัก สามสิบเอ็ด สามสิบสอง แล้วแล้วก็มีนักเตะใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะจากบราซิลเนี่ยเข้ามาอยู่ในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ว่าท้ายที่สุดครับก็ดูเหมือนว่ามันยังไปได้ไม่ถึงได้ไม่สุดเหมือนกับที่เป็นตามความต้องการของคุณเนวินชิดชอบนะฮะและสุดท้ายครับบุรีรัมย์ก็เรียกนะครับกลับมาเซ็นสัญญากันอีกครั้งหนึ่งนะครับกลับมาอยู่ในอ้อมกอดของปราสาทสายฟ้าอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าทางด้านของโกลัน เคาซิสก็ยังไม่ได้มีสัญญากับทีมไหนนะครับก็ตอนแรกก็เป็น free agent ซึ่งตอนนี้ก็สามารถทรายมาได้เลยก็คือเซ็นสัญญามาได้เลยนะครับแต่ว่าอาจจะลงทะเบียนลงสนามเนี่ยในศึกฟุตบอลไทยลีกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เพราะว่าจะต้องลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งก็คือในช่วงเลกที่สองครับแต่ในศึกรายการอื่นๆที่สามารถลงสนามได้เลยเขาก็สามารถที่จะลงได้เลยนะครับสำหรับโกลัน เคาซิสนะครับโดย ในเรื่องของสโมสรนะฮะก็ได้สถิติของสโมสรก็ตามนั้นนะฮะแต่ว่ามีอีกสถิติหนึ่งที่ก็น่าสนใจสำหรับโกรัน เคาซิสก็นั่นคือการที่เขาเนี่ยเคยติดทีมชาตินะครับติดทีมชาติเซอร์เบียมาแล้วด้วยโดยโกรัน เคาซิสเนี่ยเคยติดทีมชาติเซอร์เบียชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีนะครับรวมไปถึงชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีลงสนามในศึกฟุตบอลชิงแชมป์ยุโรปมาแล้วนะฮะโดยในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับโกรัน เคาซิสเนี่ยติดทีมชาติเซอร์เบียนะครับชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีลงสนามในศึกฟุตบอล ยู สิบเก้า ชิงแชมป์ยุโรปนะครับและอยู่กลุ่มเดียวกับสเปนเซอร์เบียตุรกีแล้วก็มีเบลเยียมอีกทีมหนึ่งครับและเซอร์เบียของโกรัน เคาซิสเนี่ยก็สามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ได้ด้วยนะครับโดยตามสเปนผ่านเข้าไปนะครับซึ่งสเปนเนี่ยเป็นแชมป์ในปีนั้นด้วยนะอัลมาโรโมราต้านะครับเป็นดาวซัลโวนะครับในการแข่งขันครั้งนั้นนะฮะแต่ว่าทางด้านของโกรัน เคาซิสเนี่ยพาทีมชาติเซอร์เบียนะครับไปได้เพียงแค่รอบรองชนะเลิศนะครับไปแพ้กับเช็กนะฮะสี่ประตูต่อสองนะครับโดยเช็กเนี่ยก็เข้ารอบชิงแล้วก็ไปแพ้ให้กับทางด้านของสเปนนะครับก็น่าเสียดายนะครับสำหรับในรายการดังกล่าวนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็ติดทีมชาติเซอร์เบียชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับในปี สองพันสิบห้า ไปแข่งขัน ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรปโดยเซอร์เบียเนี่ยอยู่กลุ่มเดียวกับเดนมาร์กเยอรมันแล้วก็เช็กนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพในครั้งนั้นและเซอร์เบียก็ตกรอบแรกนะครับมีแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับนี่เป็นช่วงเวลา สั้นๆนะครับที่ทางด้านของโกรัน เคาซิสเคยมีประสบการณ์กับทีมชาติเซอร์เบียในชุดเล็กนะครับชุดอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีแล้วก็ชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนชุดใหญ่เนี่ยยังไม่ได้มีรายชื่อในการติดทีมชาติเซอร์เบียชุดใหญ่นะครับก็ต้องยอมรับนะถ้าเป็นเซอร์เบียชุดใหญ่เนี่ยเขาก็มีนักเตะที่แข็งแกร่งอย่างอย่างมากเลยทีเดียวขนาดโกรัน เคาซิสเนี่ยมาเล่นในไทยเนี่ยก็ถือว่าโหดแล้วนะแล้วถ้าเป็นแบบพวกตัวเซอร์เบียชุดใหญ่เนี่ยจะจะขนาดไหนนะฮะนี่คือเรื่องราวนะครับของโกรัน เคาซิสนะครับที่ผมมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับเป็นเรื่องราวชีวิตลูกหนังของเขานะครับแต่ตอนนี้เนี่ยในวัย สามสิบสอง ปีกลับมาอยู่กับปราสาทสายฟ้าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าโกรัน เคาซิสเนี่ยจะเข้ามาเติมเต็มในแผงแดนกลางของปราสาทสายฟ้านะครับบุรีรัมย์ได้มากแค่ไหนนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับวิธีการเล่นแบบแผนการเล่นมีการยืดหยุ่นการเล่นในแผงแดนกลางนะครับให้กับทางด้านของปราสาทสายฟ้าและโกรันเนี่ยก็เข้ามาช่วยเติมเต็มนะครับในสิ่งที่อาจจะขาดไปอาจจะยังขาดมิดฟิลด์ box to box ที่สามารถขึ้นสุดลงสุดนะครับแล้วก็อาจจะช่วยให้ยืดหยุ่นนะครับทางด้านของพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นคือไม่ได้บอกว่าพิธิวัฒน์เล่นไม่ดีนะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ไปได้ไม่ถึงสิ่งที่โกรัน เคาซิสเคยทำได้นะครับแล้วก็อาจจะมาทำให้ธีราทรเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองกลับไปเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับวิงแบ็กซ้ายที่ตัวเองถนัดได้นะครับคือสามารถเปลี่ยนวิธีการเล่นเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นได้คือเพิ่มนะครับ option นะครับให้ออสมาลอสเนี่ย ในการจัดตัวผู้เล่นนะฮะให้กับทางด้านของปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นก็ต้องมาดูฮะว่าหลังจากที่โกรันนะครับกลับมาอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยในวัย สามสิบสอง ปีจะสามารถสร้างปรากฏการณ์เหมือนที่เขาเคยทำได้ตอนที่อยู่รอบแรกได้ไหมนะครับนี่คือเรื่องราวของโกรัน เคาซิซนะครับที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบแล้วก็กด Subscribe กดติดตามช่องจอนกันด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับก็จะเล่าเรื่องอื่นๆกันต่อไปนะครับใน JohnStory มีโอกาสพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสวัสดีครับ